うん。 Hey, hey. แล้วทำยังไงดีสิ่งแรกให้ประเมินความปลอดภัยของสถานที่เกิดเหตุเป็นอันดับแรกโดยการตรวจสอบบริเวณรอบๆก่อนเข้าทำการช่วยเหลือเช่นมีสายไฟที่กำลังช็อตอยู่ใกล้แหล่งน้ำหรือมีรถสัญจรไปมาที่ทำให้เกิดอันตรายหลังจากนั้นให้ปลุกเรียกผู้ป่วยด้วยการตบไหล่ทั้งสองข้างดังๆว่าคุณครับคุณครับหากไม่รู้สึกตัวหรือไม่หายใจให้ทำการ C P R ต่อครับ โทึ่6 6โดยแจ้งอาการผู้ป่วยสถานที่เกิดเหตุชื่อและเบอร์โทรศัพท์ของผู้แจ้งเพื่อให้เจ้าหน้าที่ติดต่อกับหา,ท,าที่เกิดเหตุไม่เจอรวมถึงแจ้งรายละเอียดของผู้ป่วยเช่นอาการสถานที่เส้นทางที่จะเดินทางมาได้สะดวก ผู้ป่วยอยู่เพียงลำพังอย่าทิ้งผู้ป่วยไปไหนนะคะโดยเปิดโทรศัพท์มือถือเครื่องมือสื่อสารและรับฟังคำแนะนำของเจ้าหน้าที่กู้ชีพหากอยู่หลายคนให้ผู้อื่นเป็นคนโทรแจ้งและแถวนั้นถ้าไม่มีเครื่อง AED ให้แจ้งเจ้าหน้าที่นำเครื่อง AED มาด้วยนะคะเดี๋ยวกดโทร069นะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ1669นะคะมีผู้ชายอายุ30ปีค่ะหมดสติล้มลงขณะออกกำลังกายค่ะที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำนักงานใหญ่นะคะขับเฮ้าค่ะตรงเขตลาดยาวช่วยส่งคนมาด้วยนะคะขอทราบชื่อเบอร์โทรศัพท์ผู้แจ้งด้วยค่ะชื่อจุเนียค่ะเบอร์โทรศัพท์นะคะศ8นย์แปดศูนค่ะเดี๋ยวจะประสานทีมให้ออกไปช่วยเหลือโดยเร็วที่สุดค่ะขอบคุณค่ะ กรณีที่มีเครื่อง AED ที่ทำงานสามารถเอามาใช้กับคนไข้ได้เลยนะคะเ <D lands> มื่อเครื่อง AED มาถึงให้ผู้ช่วยเหลืออีกคนหนึ่งเตรียมเครื่อง AED โดยถอดเสื้อผู้ป่วยออกและติดแผ่นนำไฟฟ้าทั้ง2แผ่นแผ่นแรกติดบริเวณใต้กระดูกไหปลาร้าด้านขวาแผ่นที่2ติดชายโครงด้านซ้ายโดยเราจะต้องทำความสะอาดก่อนนะคะเช่นหากผู้ป่วยตัวเปียก จะต้องเช็ดให้แห้งก่อนหรือหากมีขนหน้าอกก็จะต้องโกนออกก่อนและที่สำคัญต้องทำทันทีที่เครื่อง AED มาถึงค่ะเปิดเครื่อง AED และปฏิบัติตามคำแนะนำจากเครื่องจนเมื่อเครื่องสั่งแนะนำให้ทำการช็อกให้ผู้เสียงดังๆังว่าชั้นถอยคุณถอยทุกคนถอยเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีใครสัมผัสกับผู้ป่วยก่อนกดปุ่มช็อกไฟฟ้าแต่หากเครื่องไม่สั่งช็อกให้ทำการกดนอกต่อไปครับ เพียงเท่านี้เราก็ช่วยให้ผู้ป่วยฉุกเฉินมีโอกาสรอดและปลอดภยัยเห็นไหมครับการใช้เครื่อง AED ไม่ยากอย่างที่คิดเพียงแค่เราทำตามขั้นตอนทั้งหมด6ข้อนี้โดยไม่ตื่นตนกตกใจเราก็สามารถที่จะช่วยผู้ป่วยฉุกเฉินได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็ทำให้ผู้ป่วยฉุกเฉินมีโอกาสรอ,อดชีวิตมากขึ้น